สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มรุ่น2นะครับ ของหลวงพ่อน้อยนะครับ หรือหลวงพ่อชำนาญนะครับ วัดราชคฤห์นะครับผมหรือว่าวัดมอญตลาดพลูนั่นเองนะครับสำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2545 นะครับผม เห็นไหมฮะพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับผมไม่ทันหลวงพ่อน้อยนะครับ ไม่ทันหลวงพ่อน้อยปลุกเสกนะครับ แต่ท่านปลุกเสกมวลสารก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับผมจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ พระรุ่นนี้นะครับผมผสมอัฐิของหลวงพ่อน้อยนะครับ แล้วก็ได้ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ มาปลุกเสกนะครับ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับผมสำหรับประวัติคร่าวๆนะครับของหลวงพ่อน้อยนะครับ หรือหลวงพ่อชำนาญนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 23 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2462 นะครับ และท่านมามรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2543 นะครับ สำหรับหลวงพ่อน้อยนะครับผม ท่านเป็นศิษย์นะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อวิเชียรนะครับ เจ้าคุณทักษิณนะครับ หลวงพ่อสายนะครับ วัดอินทารามใต้นะครับผม สมเด็จพุทธาจารย์นวมนะครับ วัดอนงนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับของท่านนะครับ แล้วก็ได้เรียนวิชานะครับจากหลวงปู่อ๋อยนะครับ วัดไซนะครับผม เห็นไหมครับ คนฝั่งธนบุรีนะครับ ผมทราบกันดีว่า หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เคยกล่าวไว้ว่าหากท่านไม่อยู่นะครับ ให้มากราบหลวงพ่อน้อยที่วัดราชคฤห์แทนท่านได้นะครับผม นี่นะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ผมก็จะมี อัฐินะครับของหลวงพ่อน้อยผสมเข้าไปด้วยนะครับผม นี่นะฮะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผม เนื้อหามวลสารก็ ชัดเจนนะครับ ออกสีเทาๆนะฮะเนื้อเขาก็จะฟูๆนะครับ มีคราบแป้งนะครับ นี่นะครับ องค์สมเด็จเขาก็จะล่ำๆนะครับ นี่นะครับ อวบๆนะครับ เห็นไหมครับ เกศเขาก็จะทะลุซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ทะลุซุ้มมาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ นะครับ องค์พระเขาก็จะหนาๆนะครับ เห็นไหมฮะ รวมไปถึงซุ้มนะฮะ ซุ้มแก้วนะครับ เห็นไหมครับ ซุ้มครอบแก้วนี่นะครับ เขาก็จะหนาๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนองค์พระนะครับ ผมเขาก็จะมีคราบแป้งนะครับ นี่นะเห็นไหมครับ ติดมือผมนะฮะ นี่นะครับ แป้งขาวๆอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เอาแป้งโรยไว้นะครับ นี่นะครับ มาจากองค์พระจริงๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเขาก็จะมี ปั๊มรายละเอียดไว้นะฮะ ด้านบนเขาก็จะมีคำว่าวัดราชคฤห์นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันเทาะนะครับ แล้วก็จะมีชื่อพระพิพัฒน์ธรรมคณีนะครับ ผม หรือหลวงพ่อชำนาญนะครับ นี่นะครับ ตามด้วยพศนะครับ 2545 นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะ เนื้อหามวลสาร แล้วก็นี่ติด ถือว่าติดครบนะฮะ รายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ เรามาลงกล้องฮะ ชมดูนะครับ นี่นะครับ ก้อนมวลสารนะครับ นี่นะครับ บางองค์ก็จะติดไม่ชัดขนาดนี้นะครับผม นี่ถือว่าติดคมชัดแล้วนะครับ ใช้แทนวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะได้อย่างสบายใจเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีมวลสารของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับสำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะ นี่นะครับ ขอบเขาก็จะหนาๆนะครับ องค์จะหนาๆใหญ่ๆนะ นี่นะครับผม ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อย กลางๆเท่านั้นนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นแรกครับไม่ต้องไปพูดถึงนะ รุ่นแรกหลักพันนะฮะ สำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ เกศทะลุซุ้มรุ่นแรกรู้สึกว่าจะจัดสร้างในปี 1213 นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับโอ้โห เนื้อจัดจ้านนะครับ เนื้อเขาก็จะมีหลายโทนนะครับ อาจจะมีโทนสีเหลืองสีขาวนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่นะสีเทานี้ อาจจะมีผงธูปนะครับ เยอะนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะฮะ นี่นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นเนื้อผงธูปนะ สีเทาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ติดมือผมนะฮะ นี่นะครับ คราบแป้งนะครับ จับตามขอบนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ จะมีรอยงัดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ งัดพระขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับว่า ผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมฮะจะมีเม็ดมวลสารนะครับ กระจายไปทั่วองค์เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่ตรงนี้นี่เห็นชัดเลยนะเม็ดมวลสาร เห็นไหมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ คราบแป้งติดเต็มเลยนะครับ สวัสดีครับ